กระดูกที่ บอกว่าไร้ญาติเนี่ยมันเยอะขนาดไหนคะพี่
ก็น่าจะ100 กว่านะผม
พอมีเรื่องอะไรแบบนี้ให้พูดแล้วก็อยากจะถามค่ะว่ามีงานอะไรที่มันแบบว่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับบ้างไหมคะพี่
อาสาท่านนั้นก็รู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือน อาการผีเข้านั่นแหละครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ One to Talk รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของเด็กโรงเรียนปากคาดพิทยาคม เพื่อมาสร้างแรงบันดาลใจ และแนะนำแนวทางในการใช้ชีวิตค่ะ แขกรับเชิญคนแรกใน EP นี้ได้แก่พี่งัวค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายกิติธาหมื่นสถานรหัสประจำตัวกู้ภัยปากคาด123อาสาที่มูลนิธิสว่างศรีวิไลจุดบริการปากคาดครับผม
มูลนิธิเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็ช่วยเหลือคนครับผมเป็นองค์กรการกุศลที่ไม่มีค่าตอบแทนตั้งมาเพื่อช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือคนยากไร้ ไม่ว่าจะเป็น รับ เจ็บป่วยฉุกเฉินรับมาโรงพยาบาลและอุบัติเหตุนะครับตามถนนจับอสรพิษสัตว์ที่มีพิษอย่างนี้มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
แล้วเขามีแต่บนบกเหรอคะหรือว่ายังไงบ้าง
สำหรับอาสานะครับอาสามูลนิธิสว่างศรีวิไลเรานะจะทำทั้งช่วยทั้งทางบกและทางน้ำนะครับทางน้ำก็จะเป็นพวกช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดต่างๆที่มีความต้องการความช่วยเหลือหรือว่าจะเป็นแบบ พัดตกลงน้ำและจมน้ำหายเสียชีวิตอย่างนี้เราจะออกนะผมออกช่วยกัน
แบบน้ำท่วมเนี่ยเขาช่วยยังไงบ้างคะ
น้ำท่วมก็เป็นแบบ นำถุงยังชีพอย่างนี้ไปแจกหรือว่า อพยพคนนะครับผมบนเรือของเราแล้วก็กลับมาที่ บ้านที่พักนะครับที่พักชั่วคราว
อ๋อแล้วที่พักเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้หรือว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ครับผม ก็จะเตรียมไว้ให้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกสิ่งของยังชีพอย่างนี้อาจจะมีแบบหน่วยงานอื่นอย่างเช่นหน่วยงาน องค์กรที่เป็นเอกชนยื่นมือเข้ามาช่วยบริจาคสิ่งของต่างๆมาให้
อืม
ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆครับ
แล้ว พี่งัวเข้าไปครั้งแรกเนี่ย ได้ทำอะไรเป็นงานแรกคะ
สำหรับงานแรกนะครับก็อุบัติเหตุทั่วไปครับผมทางกู้ภัยเขาจะเรียกว่าว40อุบัติเหตุทางถนนอย่างนี้ครับจะออกไปช่วยอย่างนี้
แล้วครั้งแรกเนี่ยเขาสอนงานกันยังไงบ้างคะพี่
เขาก็จะสอนพื้นฐานว่าถ้าเป็นแผลต้องใช้น้ำเกลือล้างอย่างนี้ถ้ากระดูกหักต้องเอาที่บล็อกขาครับผม มาบล็อกไว้แล้วก็คอนี่สำคัญครับผมคอนี่สำคัญเลย ออกเหตุทุกครั้งนะครับผมที่เป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่ hard collar เขาเรียก hard collar นะครับเป็นศัพท์ทางแพทย์เป็นที่บล็อกคออย่างนี้ไม่ให้กระดูกคอเคลื่อนอย่างนี้ครับผม
อุบัติเหตุที่เจอส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ รถมอไซค์หรือว่ายังไงบ้างคะพี่
ก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็รถใหญ่รถกระบะ
อืม
อย่างนี้ อาจจะมีแบบที่รถกระบะแบบร้ายแรง แบบต้องใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อเอาคนเจ็บออกมาอย่างนี้ครับผม
อืม มันหนักไหมคะแบบเห็นแล้วแบบ กลัวเลยอะ
ที่แรกมันไปก่อนก็รู้สึกแบบใจวิวมือสั่นทำอะไรไม่ถูกแต่พอหลังๆมาก็เราก็เริ่ม มีประสบการณ์ที่จะเข้าไปช่วยตรงนี้เราก็จะ ชินๆไปเองครับผมชินไปเอง
อืม แล้วพี่ได้อะไรจากตรงนี้คะ
ถามว่าได้อะไรมันก็ได้ความภูมิใจนะครับผม ความภูมิใจที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือคนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานมหากุศลอะไร แล้วก็งานล่าสุดครับงานใหญ่ๆนี่จะเป็นงานล้างป่าช้าที่อุดรธานี
ว้าว
ป่าช้าแบบทำความสะอาดกระดูกที่ศพไร้ญาติอย่างนี้ครับผมที่เอาไปฝังไว้
อ๋อ แล้วงานนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่
งานก็แบบต้องก็พบมิตรภาพทางกู้ภัยนะครับหลายๆหน่วยไม่ว่าจะเป็นอยู่อุดรบ้างอยู่หนองคายอยู่ทั่วประเทศนะครับในเครือก็จะมาช่วยกันเราก็จะพบมิตรภาพตรงนี้
เขามารวมกันในงานที่แบบทำกระดูกนั่นเหรอคะ
ครับผม
แล้วกระดูกที่ บอกว่าไร้ญาติเนี่ยมันเยอะขนาดไหนคะพี่
ก็น่าจะ100 กว่านะผมร้อยเป็นร้อยครับ ต้องแต่ว่าด้วยความที่ทางเรามีคนเยอะก็ต้องแบ่งกระดูกกันว่าทำตรงนี้นะเพราะทุกคน
มีแบ่งกระดูกด้วย
ใช่เพราะว่าเราอยากทุกคนที่ไปอยากทำกุศลตรงนี้ เราก็จะแบ่งกันว่าเอาตรงนี้นะเอาตรงนี้นะนี่คือความสามัคคีครับผมว่า ทางมูลที่เราอยากเข้าไปช่วยตรงนี้จริงๆ
แบบทำความสะอาดเหรอหรือว่ายังไง
ทำความสะอาดครับผมเอาแปรงไปปัดตาม โครงร่างของผู้เสียชีวิตที่เน่าเปื่อยไปแล้วแล้วก็ย่อยสลายไปแล้วอย่างนี้
อ๋อ มีแต่กระดูกใช่ไหมคะ
ครับผม
ว้าวขนลุกเลยอะ <laughs> แล้วตอนที่เรามานั่งคุยกันแบบเนี้ยมันก็ขนลุกอยู่เนาะแต่ว่าพอลงพื้นที่จริงๆมันเป็นยังไงคะพี่
มันก็ มีความสนุกสนานนะครับเพราะว่าเราก็พบเพื่อนๆเราก็ได้คุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่ามายังไงไปยังไงมาอย่างนี้ครับผม ก็จะมีความภูมิใจและก็สนุกสนานไปด้วย
อืม พอมีเรื่องอะไรแบบนี้ให้พูดแล้วก็อยากจะถามค่ะว่ามีงานอะไรที่มันแบบว่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับบ้างไหมคะพี่
ถ้าถามถึงสิ่งลี้ลับตัวผมก็ ไม่ค่อยเจอครับผมหรือว่าไม่เจอเลยล่ะมีโอกาสน้อยแต่ว่ามันจะมีเรื่องเล่าใน หน่วยของเราว่ามีอาสาท่านหนึ่งนะครับท่านก็เป็น แบบว่า ผู้นำนะครับ แต่ก่อน ไปยืมไปขอโรงจาก ทางวัด วัดก็ให้มาทีนี้เอามาไว้จุดแล้ว อาสาท่านนั้นก็รู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือน อาการผีเข้านั่นแหละครับ
คนที่ไปยืมมีอาการเองใช่ไหมคะ
ครับผมไปขอครับไม่ได้ยืม
อ๋อไปขอ
ไปขอว่าจะเอามาช่วยในงานกุศลต่างๆเช่น ศพไร้ญาติอย่างนี้เราก็จะเอาลงและลงนอกลงในนี้เข้าไปช่วยเพื่อแบ่งเบาภาระของคนนั้นทีนี้ หลังจากที่ยืมมาแล้ว อาสาท่านนั้นก็กระฟึดกระฟาด เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนอาการผีเข้า จึงเอาได้นำตัวไปวัดหลวงพ่อหลวงตาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ออก แต่ก็ไม่ออกครับ ทีนี้เราได้ไต่ถามกันว่ามาจากไหนเป็นใครได้พูดว่า เป็นคนที่มากับโลงอย่างนี้ เราได้คุยกันว่าโลงใบไหนโลงใบที่เอามาจากวัดใช่ไหม เราก็ได้เอาโลงใบนั้นไปคืนที่วัด แล้วก็อาสาท่านนั้นก็แบบหายเป็นปกติ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่งัวเนี่ยไปทำในด้านนี้คะ
ถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจนะครับผมมันมีอยู่วันหนึ่ง ผม พบอุบัติเหตุแล้วผมอยากวิ่งเข้าไปช่วยแต่ว่ามันมีผู้อยู่ในเหตุการณ์
อืม
พูดขึ้นมาว่าอย่าเข้าไปอย่าไปถ้าเจ้าหน้าที่ตูแม่นเจ้าหน้าที่สิเข้าไปซอยเขาบ่ได้เขาสิเจ็บเติมก็เลยคิดว่า ถ้าเราเป็นอาสาสมัครกู้ภัยแล้วเราได้ไปอบรมเราก็จะ สามารถเข้าไปช่วยได้ทันทีหรือว่าแจ้งหน่วยงานต้นสังกัดของเราว่า มีอุบัติเหตุตรงนี้นะมีบาดแผลตรงนี้อย่างนี้นะครับจะบอกจะรายงานตรงนี้แล้วก็เขาอาจจะออกมาช่วยครับ
แล้วพี่งัวอยากบอกอะไรกับเด็กโรงเรียนปากคาดของเราไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าอย่าใช้ชีวิต ประมาทนะครับ ใช้ชีวิตในความไม่ประมาท เพราะว่าหลายครั้งที่ผมออกไป มันไปเจอกับเด็กนักเรียนของเรา
ของเราด้วย
ใช่ครับผมหลายครั้งนะครับที่เจอเป็นนักศึกษาในโรงเรียนของเราอย่างนี้ เจ็บมาก็พ่อแม่ครับผม เพื่อนฝูงเราไม่กี่คนหรอกครับที่จะมาดูเราอยากบอกว่า มันจะมีคำกรสุภาษิตอีสานบอกว่าเป็นพญาบอกว่าความตายนี่แขนข้อสุบาทยัง ตื่นเช้ามาพอหน้าเห็นหน้ากันจังว่ายัง พูดเลยครับ ไม่ประมาทไม่ประมาทไม่ประมาท
ไม่ประมาทไม่ประมาทโอเคค่ะ
ครับผม
เราสามารถติดต่ออะไรได้ยังไงบ้างคะ ช่องทางการติดต่อใช่
เราจะมีเพจนะครับเพจในการโพสต์กิจกรรมของเรา รูปภาพที่เราออกเหตุมา ทางติดตามได้ที่ทางเพจมูลนิธิสว่างศรีวิไลธรรมสถานจุดบริการปากคาด หรือว่าถ้าพบเหตุเราก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 094 310 1669 ได้ครับผม
อ๋อเป็นเรื่องราวที่ดีมากนะคะที่แบบเอาเกี่ยวกับมูลนิธิสีสว่างใช่ไหมคะพี่
สว่างศรีวิไลครับ
สว่างศรีวิไลโอเคสว่างศรีวิไลจุดบริการปากคาดเนาะ
ครับผม
มานำเสนอให้กับนักเรียนโรงเรียนปากคาดของเราได้รู้กัน แล้วถ้าแบบว่า มีเด็กอยากจะเข้าเนี่ยแล้วเขากลัวๆพี่งัวอยากจะบอกอะไรไหมคะ
ก็กู้ภัยไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นนะครับเราอยู่ไปเราก็ชินแต่ว่าถ้าอยากเข้ามาจริงๆเราจะมีช่วงที่เปิดรับสมัครแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ
อ๋อ
ก็ต้องรอข่าวสารจากทางเพจสามารถติดตามได้ครับผม
โอเคค่ะก็สำหรับรายการ One to Talk ของเรานะคะก็หมดเวลาลงแล้วขอบคุณพี่งัวด้วยนะคะที่มาให้คำแนะนำแล้วก็แนวทางในการใช้ชีวิตรวมไปถึงจิตอาสาสว่างศรีวิไล
ครับผม
นะคะก็สำหรับวันนี้รายการ One to Talk ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ